ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
สองครอบครัวชิว
อากาศดีมากเลย
ๆหวานดีด้วยไหม
อากาศดีจริงๆค่ะ แบบก็หนีร้อนไปเที่ยวแป๊บหนึ่ง
ใครใครเป็นคนชวนคะ
ไอ้
จริง ๆ ก็คุยคุยกันนะคะกับกับทุกคนด้วย เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาแม่แม่ก็ยังไม่ได้แบบ
ไม่ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเลย ก็เลยอยากพาแม่บินไปเที่ยวใกล้ๆซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
นัดสองบ้านไปเลยนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตา
ค่ะ ก็ล็อกคิวเลย เพราะว่าแม่ทั้งสองก็คืออยากไปน้องสาวพี่โน่น้องสาวหนูก็อยากไปอะไรเงี้ยก็ล็อกไปเลยค่ะ
พี่โน entertain ยังไงบ้างคะ
entertain ทุกคน entertain กัน <laughs> ก็ entertain enjoy เต็มที่ค่ะ มีความสุขมากอืม
พี่โน่ป่าเลยไหมคะงานนี้ เป็นป่าโน่เลยไหม่คะ
ไม เราก็ช่วยกัน เราก็อยากดูแลครอบครัวเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาส แอบออกไปสวีทสองคนบ้างไหม
ไม่ <laughs> ไม่นะคะเรากำลังคิดว่ามีไหมเหมือนแบบ
มีก็เดินข้ามถนนก็สวีทแล้ว
อ๋อแต่ก็อยู่กับทุกคนด้วย <laughs>
เออ ก็อยู่ที่ไหนก็สวีทกันได้แหละเนาะ
อ๋อก็ happy ทุกที่ค่ะ
เออกี่
คือคือมัน
อืม
วันนะคะรวม
กลัวหลงมันกลัวหลงหรือยังไงคะต้องเดินจับ
ก็กลัวกลัวแม่หลงด้วยก็ต้องดูแลแม่
อ่า แต่หนูจับพี่โน่แล้วไม่ได้จับแม่
อ๋อก็เราเดินนำให้แม่เห็นเรา
อ่า
อ่า ให้เดินตามเรา
ใช
ด้วยการเราเกาะพี่โน่
่ ก็เดินไปด้วยกันเพราะเราเป็นผู้นำครอบครัวไงคะ
อ่า แล้วให้แม่แม่เดินตาม
แม่แม่ก็ควงกันอยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ <laughs>
มาแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
การ
โชว์มาละ
ต่อได้เลยต่อได้เลย
แสดง
เอ่อติด Trend Twitter ค่ะไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะก็แต่ก็ดีใจที่ทุกคนเห็นแล้วก็มีความสุขก็ก็ดีค่ะ
รอบนี้ไปกี่วันแล้วลูกทริปนี้
เจ็ดถึงแปดวันนะคะประมาณนั้น
เต็มอิ่มไหมคะ
เต็มอิ่มมากค่ะแบบพร้อมกลับมาลุยงานมาก
เป็นทริปแบบเน้นเที่ยวธรรมชาติหรือทริปกินหรือช้อปปิ้งหรือยังไงฮะ
กินหรือไง
ก็จริงๆญี่ปุ่นได้หลายอย่างนะคะก็ไปวัดด้วยพาแม่ไปเดินเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยกินกินเยอะมากค่ะ
เออ เออ
กินเยอะมากแบบ enjoy ทุกคนมีความสุขมาก
ถือว่าเป็นทริปสบายสบายใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เวลาไปไหนกับพี่โน่ก็จะเหมือนทริปลำบากนิดนึง
ทรหด
เออที่เราเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาพาไปทำโน่นทำนี่เก็บขยงเก็บขยะว่ายน้ำ
ไม่อันนั้นอันนั้นมันคือแบบไปไปช่วยโครงการไงแต่ถ้าไปเที่ยวก็จริงๆไม่ได้เที่ยวด้วยกันแบบนี้มานานมากแล้วเหมือนกันนะคะที่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เออนานมากค่ะ
ตั้งแต่ก่อนโควิดใช่ไหม
ค่ะน่าจะก่อนนู้นอีกอะเพราะ
เออ
ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
ด้วย
มีมีเรื่อง
ด้วยด้วยความที่มันตัวติดกันตลอดทริปหรือเปล่าคะณิชาแฟนๆถึงแบบว่าจับ
ใช่จริงๆก็ติดกันทั้งครอบครัวตลอดทริปค่ะเพราะว่าแม่พี่โน่ด้วยก็เราก็ต้องดูแลด้วยพาขึ้นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็สงสารแม่เพราะว่าก็เป็นทริปแบบ อยากไปไหนก็ขึ้นรถไฟกันเราก็ต้องดูแลแม่ๆด้วย
กลัวโตโน่หายหรือเปล่าคะหรือยังไงเขาชอบหลงหรือเปล่า
กลัวแม่ๆค่ะ
กลัวไม่หาย
<laughs> แต่ก็ทุกคนก็อยู่ด้วยกัน
มีเรื่องน่ารักน่ารักหรือเรื่องตลกตลกของพี่โน่เล่าให้ฟังไหมคะ
ในทริปไหม
ก็น่าจะเป็นแย่งกันเลี้ยงข้าวมั้งคะ
เออแยกกันจ่
คือเขา
ไหนไหน feel feel ไหน
า ย
feel ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คือเขาก็อยากเอออยากดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูก็พาครอบครัวหนูมานะ
อ่า
หนูขอดูแลบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะน่ารักดี
แล้วสุดท้ายตกลงกันยังไงอะลูก
ใครจ่ายเยอะกว่า
ไม่รู้เลยค่ะ
คือสลับกันจ่ายไปเลยหรือตกลงกันยังไงหรือว่าก็แย่งกันทุกมื้อ
ก็ ก็แล้วแต่ก็แย่งกันไปเรื่อยๆใครชนะมื้อนั้นก็ได้จ่าย
วิธีการชนะคือยังไงเป่ายิงฉุบ
จุดตัดสินมันอยู่ตรงไหนลูก
ก็จุดตัดสินก็คือ
ใครยื่นบัตรก่อนเนี่ยเหรอ
ยื่นบัตรก่อน
ใช่ค่ะ อะไรประมาณนั้นนะใครใครเร็วกว่าคนนั้นก็จ่ายเลยอะไรเงี้ย
ตัดบัตรตัดบัตรใครก่อนคนนั้นก็ชนะ
ใช่ค่ะ
มีขิงกันไหมครับแบบว่าพี่ฉันหนูก่อนพี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย มีสกัดดาวรุ่งไหมครับสกัด
ไม่มีนะคะ ก็เราก็ทำตัวเนียนๆ ถ้ามาปุ๊บเราก็ยื่นเลย แบบตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยจบ
ทำไมไม่ตกลงกันสลับกันจ่ายคนละมื้อ
อืมก็เหรอ
ถาม ถามเขาถามเขา
อ่ะเถียงกันเองเหรอ เออก็ไม่ตกลงจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะคะเราก็เราแค่อยากดูแลครอบครัวของเรากันทั้งคู่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรตลกดีค่ะ
จริงๆนิสัยมันเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะณิชาแบบชอบแย่งกันจ่ายแย่งกัน
มี
support อะไรเงี้ย
ใช่คือพี่โน่เขาก็อยากดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากดูแลบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ช่วยช่วยกันบ้าง
ชื่อทริปหน่อยครอบครัวหมาป่ากับสล็อตคืออะไร
ใช่ก็ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าครอบครัวหนูทุกคนนะคะเป็นคนทำอะไรช้ามากๆทุกคนคือช้าเดินช้า
ช้า
สล็อต
slow life แล้วคือพอไปถึงที่โน่นนะคะเวลาเราเดินไปไหนเอาจริงๆภาพที่ทุกคนเห็นนะที่หนูเดินกับพี่โน่ตลอดอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดค่ะ
อ่า
ภาพที่เห็นคือพี่โน่กับแม่พี่โน่น้องสาวพี่โน่เดินเร็วมาก
อ๋อ
แล้วพวกหนูก็คือแบบเดินคุยไปกินไป <laughs> ก็แล้วเขาอะเดินเร็วมากเขาต้องคอยหันกลับมามองแบบ
สายชิล มายัง
มายังยังไม่มามายังยังไม่มาหนูก็เลยแบบเออมันก็หมาเหมือนหมาป่ากับสล็อตเลยอะที่แบบหมาป่ามันก็เร็วมากอะไรเงี้ยแต่สล็อตก็คือแบบ
อ่า
ชิลช้า อะไรอย่างเงี้ย
ตีกันไหมตีไหมเขาแบบว่าแบบเฮ้ยเร็วๆหน่อย
ไม่มีค่ะไม่มีก็เป็นทริปแบบตามใจตัวเองทุกคน
ติดติดใจไหมคะสองครอบครัวได้ไปเที่ยวด้วยกันสนุกสนานเดี๋ยวน่าจะต้องมีทริปหน้าแล้ว
ติดใจค่ะมีความสุขค่ะมีความสุขที่เห็นแม่เห็นน้องมีความสุขแบบ happy ค่ะ
ที่โน่นมีอะไรของขวัญได้ไหมคะซื้อที่โน่นอะไรอย่างงี้มีไหม
มีค่ะมี
เป็น
ไม่บอก ค่ะ <laughs> ก็ก็เป็นของแบบเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่เจอในร้านน่ารักๆก็ซื้อให้
บอกก่อนไหมว่าจะซื้อหรือแบบซื้อเรามาให้เลย
หรือว่าเราเอ้ยอันนี้น่ารัก
ไม่ก็เดินเลือกอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะใช่
ทริปต่อไปมายังคะ
ยังค่ะ <laughs> ขอทำงานก่อนค่ะอยากทำงานตอนนี้พักเต็มที่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ